ดีไซน์ทีวี
เจออะไรคะ อะไรอ่ะ Care Bear เหรอ ไม่ใช่ขอดูหน่อย อ๋อ หนูคิดว่า Care Bear เหรอตอนแรกอ่ะ
ไม่
อ๋อ ก็คิดว่าเป็น Care Bear อ่ะ มาหาอะไรคะเนี่ย หา Care Bear ไหนมีไหม Care Bear Care Bear เฮ้ย ขนมมีแค่นี้เหรอดีไซน์ <laughs> เจออะไร เจออะไร เจอเหรอ เจอเหรอ ไหน Care Bear เดี๋ยวนี่มันคืออะไร
ที่หนีบขนม
เนี่ยเหรอที่หนูตามหาเหรอ
ใช่
อันละ29 บา
ถูกมาก
ท ถูกมากบ้าเลย อันเดียว อันเดียวแม่เฮ้ยเจอเฉย ไม่คิดว่าจะเจอ
เอาสองอัน
อันเดียว เอาไปทำไมทั้งสองอันอ่ะ
เอาให้แม่
อุ้ยแม่ไม่หนีบหรอก อ่ะสองอันก็ได้ เอาไปลุ้นหน่อยดูดิเขามีกี่แบบ 1 2 3 4 5 6มีให้สะสม
หกแบบ
6อุ้ย 24แบบให้สะสมนี่
อุ้ย
มีให้สะสม24แบบ แต่ว่ารูปตัวอย่างเขามีแค่นี้ กินขนมไม่หมดใช้คลิปหนีบห่อขนมด้วยนะ เป็นแบบนี้อะสองอัน เราไปลุ้นกันว่าจะได้สีไหนแบบไหนบ้าง พอแล้วเกินงบ วันนี้ถ่าย MV เพลงเดียวนะ เมื่อกี้ไปซื้อมาริโมมา370ละ มาซื้อขนมอีกแล้วทุกคน Care Bear เท่าไหร่อ่ะ58 บาท เกินงบแล้วไปจ่ายตังค์เดี๋ยวไปแกะที่บ้านกัน โอเคนี่นะคะทุกคนตอนนี้นะเราก็อยู่ที่บ้านแล้วนะอ่ะดีไซน์เรามาแกะดูกันว่าเราจะได้แบบไหนบ้างนะทุกคนเราซื้อมา2อันเนาะ ไหนตัดเลยเขามีสีอะไรเนี่ยชมพูฟ้าม่วงอ๋อมี
หนู
24แบบให้สะสม
อยากได้สีชมพูกับสีม่วง
อ๋ออ่ะดึงออกมาดิจะได้เปล่า
หนูว่าแม่ว่าจะได้สีอะไรตอนนี้
สีฟ้า
หนูว่าได้สีเหลือง
อ่ะ แทมนั่น นั่นสีฟ้าจริงด้วยฟ้าเนี่ย เหมือนเด้
ไม่ใช่ไม่เหมือนกันคนละลาย
จริงเหรอ เอาแกะออกมาแกะออกมาแกะตัดมันมี24แบบไงไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบไหน ดูสิ อ๋อคนละลายลายสีเหลืองไหนถ้าใช้ยังไงอะดูดินี่ไงนี่ไงดันนี่นิดนึงแล้วก็
น่ารักอ่ะ เฮ้ยแม่มันมีสองอัน
เอาจริงอะ เฮ้ย1ซองมี2อัน เฮ้ยแล้วเราซื้อมาตั้ง2ซองเดี๋ยวนี้ได้สีเหลืองเฮ้ยน่ารักอะ
เฮ้ยหนูเมื่อกี้หนูก็บอกว่าได้สีเหลือง
เออใช่แม่ก็ทายสีฟ้าเนี่ยฟ้าฟ้าเขียวเขียวก็ถูกอยู่นะ อ่ะ เฮ้ย น่ารักน่ารักอะ
เออ
แกะซองต่อไปเลยซองนี้ต้องมีชมพูแน่
ไม่มีหรอก
แม่ว่ามีชมพู นี่นะแล้วก็เหมือนเดิมนะขนมเป็นแบบนี้
ม่วงต้องเข้า หนูว่าอันนี้น่าจะได้สีเขียว
<laughs> ขอให้ได้ชมพูไงแม่ขอให้ได้ชมพู
หนูขอให้ได้ม่วง
แต่เราได้แบบได้ลายไม่เหมือนกับหน้าซองเลยอะเอ้ยหลังซองเลยอะลายไม่เหมือนเลยอะ เงี้ยว
ซ้ำ
อันเดียวกันเลยเฮ้ยไม่คนละลายอะตัดเอาก่อน คนละลายคนละลายแต่สีเดียวกันนั่นไงบอกแล้วชมพู <laughs> อะตัดจะได้เห็นลายชัดๆไหนดูดิ
แต่สีเหมือนกันเลย
สีเดียวกันแต่คนละลายโอเค นี่อีกอันนึงสีชมพู เฮ้ยแต่ยังไงเราก็ได้สีชมพู ชมพูเข้มด้วยนะ น่าจะมีชมพูเข้มชมพูอ่อนนะแม่ว่าเนาะแต่ว่าเราได้ชมพูเข้ม เนี่ยเฮ้ย
ลายไม่เหมือนกันสักอัน
ลายไม่เหมือนกันตอนแรกคิดว่าอันนี้ลายเดียวอันนี้ไม่ใช่ลายไม่เหมือนกันสักอันเลยทุกคนนี่ เฮ้ยน่ารัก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 อยู่ โอเคนี่นะทุกคนเราก็แกะออกมาดูแล้วนะสรุปคือในหนึ่งซองเนี่ยเขาจะมีให้เรา2อันเนาะที่หนีบขนมนะนี่เลยดีไซน์ก็ได้สีแบบนี้ลายแบบนี้เลยนะคะทุกคนใครอยากได้ก็ไปซื้อกันได้ที่เซเว่นนะไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ